คอลัมน์ นิยายเรื่องสั้นอิงธรรมะ เรื่อง ขี้แมวกับแฟนฉัน โดยบุญรักษ์ เช้าวันนี้เป็นวันหยุด แฟนผมตื่นก่อนแล้วออกไปหน้าบ้าน สักพักก็ผลุนผลันเข้ามาลากผมลงจากเตียง ด้วยอารมณ์แบบว่าหงุดหงิดเต็มที่ พี่มาดูอะไรนี่เร็ว ผมปล่อยให้เธอลากไปหน้าบ้านทั้งๆที่ยังงัวเงียอยู่ วันหยุดแท้ๆจะนอนให้ตะวันมันเลียก้นสักหน่อยก็ไม่ได้ ถึงหน้าบ้าน แฟนผมเธอชี้ให้ดูกองขี้แมว 3-4 กองบนสนามหญ้า ผมเช่าบ้านหลังนี้ได้3 เดือนกว่า เป็นทาวน์เฮาส์เล็กๆที่มีพื้นที่ว่างข้างที่จอดรถอยู่นิดหน่อย เลยเอาไม้กระถางและหญ้ามาลงไว้ ไม่เคยเลี้ยงแมวหรือสุนัข ดังนั้นการมีกองของเสียแมวเกลื่อนกลาดอยู่ในบ้านจึงดูเป็นเรื่องแปลก แมวบ้าที่ไหนเนี่ย จับได้จะเฆี่ยนให้ตายเลย แฟนผมบ่นออกมาอย่างเหลืออด แฟนผมดูจะหงุดหงิดเป็นพิเศษ เธอเป็นคนจมูกไว หอมมากเหม็นมากอยู่เป็นนิสัย ระหว่างพูดยังเอามืออุดจมูกอยู่เลย ส่วนผมไม่หงุดหงิดเท่าไหร่ยังพอทนไหว แค่แปลกใจที่ว่าแมวที่ไหนมาทำธุระไว้ซะทั่วสนามหญ้าแบบเนี้ย เมื่อเช้าวันก่อนตอนออกมารดน้ำต้นไม้ผมยังไม่เห็นเลย พี่เก็บให้หมดเลยนะ แฟนผมหันมาสั่งผมซะอย่างนั้น รดน้ำต้นไม้ยังไงอะแมวมาขี้ไว้ 3-4 วันแล้วยังไม่เห็นอีก เธอบ่นใส่ผมด้วยความหงุดหงิดและเดินเข้าบ้านไป ผมชินกับการถูกระบายอารมณ์ใส่แบบเนี้ย หรือว่าปล่อยวางได้อันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่เดาว่าคงเป็นอย่างแรกมากกว่า ก็เบี้ยวรดน้ำต้นไม้มาหลายเช้าแล้วเหมือนกัน เลยไม่ทันเห็นกองขี้แมว ระหว่างกำลังคิดจะหาอะไรมาตักขี้แมวออกจากสนามหญ้า หางตาเหลือไปเห็นเจ้าของบ้านข้างๆ อุ้มแมวขาวเข้าบ้าน เหมือนกลัวผมจะเห็นแมวตัวนั้น ชะรอยจะเป็นเจ้าตัวนี้นี่เอง ที่สร้างปัญหาให้ผมต้องกลายเป็นเทศบาลจำเป็น ผมเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาบ้าง เวรกรรมอะไรนะ นอนอยู่ดีๆถูกปลุกให้มาเก็บขี้แมวซะอย่างนั้น เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยง บ้านท่านมีทำไมท่านไม่ทำธุระซะที่บ้านท่าน มาทำบ้านผมเลอะเทอะทำไม พอคนเลี้ยงรู้ว่าแมวของตัวเองมาถ่ายไว้เต็มบ้านเขา จะขอโทษสักคำก็ไม่มี อุ้มจำเลยหนีเข้าบ้านเฉย แฟนผมก็อีกคน เจอแล้วเก็บซะก็หมดเรื่อง ต้องไปลากผมจากเตียงอันแสนนุ่มสบาย แถมยังใช้ผมเป็นที่ระบายอารมณ์ซะอีก ผมรำพึงรำพันในใจวนไปวนมา ระหว่างที่เอาคีมคีบถ่าน คีบเก็บขี้แมวจากสนามหญ้าไปใส่ไว้ในโคนไม้กระถาง หลังจากวันนั้น สนามหญ้าหน้าบ้านผมก็กลายเป็นสุขาของแมวขาวข้างบ้านไปแบบไม่เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง มันทำให้ผมต้องมีหน้าที่เก็บขี้แมวเพิ่มจากรดน้ำต้นไม้ซึ่งทำอยู่เดิมในทุกเช้า ในวงเล็บเฉพาะเช้าที่ขยันนะครับ วงเล็บปิด วันไหนลืมหรือขี้เกียจเก็บขี้แมว จนปล่อยให้แฟนผมมาเป็นคนเจอขี้แมวเข้า วันนั้นผมไม่ได้ถูกเอตโรลั่นบ้าน ไอ้แมวเจ้ากรรมก็ช่างขยันซะจริงๆ ไม่เคยเว้นให้ผมได้ว่างเลยสักวัน จาก1วันเป็น2วันจนเป็นกว่า1สัปดาห์ละจากยังไม่ค่อยจะแน่ใจว่าจะเป็นแมวขาวข้างบ้านหรือไม่จนมีวันหนึ่งเห็นมันปล่อยทุ่นระเบิดกลางสนามหญ้ากับตาจึงเป็นที่แน่ใจว่าเป็นมันแน่ๆความหงุดหงิดในอารมณ์เริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกลามไปยังเจ้าของแมว เจอหน้ากันเมื่อไหร่ผมอดทำหน้าตาขึงเครียดใส่เขาไม่ได้ หน้าตาบูดบึ้งของผมคงลามไปยังที่ทำงานวันนี้มหาสนั่นจึงเข้ามาทักผมแบบตั้งใจ
หงุดหงิดอะไรมาเหรอพี่ 2-3 วันเนี่ยหน้าพี่ดีกว่าบั้นท้ายผมหน่อยเดียว
มหาสนั่นทักผม ก็หงุดหงิดแมวข้างบ้านนะเซมาขี้ทิ้งไว้ให้ข้าเก็บอาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ย ผมตอบสนั่นไม่ได้เป็นมหาจริงๆหรอกนะครับแต่ความที่เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมที่เพื่อนฝูงพึ่งพาได้เสมอติดขัดข้อธรรมะเรื่องใดก็ถามได้เรื่องทุกข้อถ้ามหาสนั่นไม่รู้เขาก็จะไปค้นมาตอบให้ฟังจนได้แถมยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานบุญต่างๆอยู่บ่อยๆเพื่อนฝูงจึงยกเป็นมหาและมอบตำแหน่งมัคคนายกประจำบริษัทให้ เจ้าตัวเองก็ไม่ใส่ใจอะไรมากนักใครอยากเรียกอะไรก็เรียกปะ สุดท้ายทุกคนจึงเรียกเขาว่ามหาสนั่นกันทั้งในและนอกบริษัท
ผมมีวิธีให้พี่หายหงุดหงิดนะ ขึ้นอยู่กับว่าพี่จะเชื่อผมและจะทำตามวิธีของผมหรือเปล่า
มหาสนั่นบอกผม ทำไงวะ ไหนลองว่ามาสิผมถามด้วยความอยากรู้และรู้สึกหงุดหงิดกับอารมณ์บูดๆแบบนี้เต็มแก่ มหาสนั่นอธิบายให้ผมฟังซิยืดยาวผมฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ก็ตั้งใจว่าจะลองเอาวิธีที่เขาบอกมาลองใช้ดูก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร เช้าวันนี้เป็นวันหยุดอีกครั้งหนึ่ง แฟนผมตะโกนเรียกแต่เช้าให้ไปเก็บขี้แมวเพราะเดี๋ยวสายๆจะมีแขกมาเยี่ยมบ้าน ผมลุกจากเตียงล้างหน้าล้างตาแล้วเตรียมไปเก็บขี้แมวใส่โคนไม้เหมือนทุกวัน พอถึงสนามหญ้า จึงเห็นว่าวันนี้ขี้แมวไม่เป็นกองอย่างทุกวันดูเป็นก้อนเล็กๆโรยไว้เป็นทางเหมือนท่านแมวท่านเดินไปขี้ไปยังไงอย่างนั้นดูสิดูมันทำ เก็บวันละกองก็รำคาญพอแรงอยู่ละนี่ดันทำเป็นกองเล็กกองน้อยเรี่ยราดไปหมด ผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่คีบขี้แมวไปใส่โคนไม้ทีละก้อนทีละก้อน ยังเก็บไม่ทันเสร็จสายตาเหลือไปเห็นเจ้าของแมวข้างบ้านกำลังชะโงกหน้ามองข้ามรั้วมาดูผมเก็บขี้แมวอยู่พอดี
รู้ไหมว่าฉันเจ็บช้ำมากมายแค่ไหน โอ้ และมันเจ็บลึกมันทิ่มมันแทงหัวใจเหมือนเธอมีดกรีดใจ ใจของฉันจนเป็นแผล
ยังเก็บไม่ทันเสร็จสายตาเหลือไปเห็นเจ้าของแมวข้างบ้านกำลังชะโงกหน้ามองข้ามรั้วมาดูผมเก็บขี้แมวอยู่พอดี เท่านั้นเองผมก็คล้ายลูกโป่งที่ถูกสูบลมจนเต็มและระเบิดออกความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นทวีจนกลายเป็นความโกรธแน่นเต็มอก นึกจะเอาขี้แมวละเลงหน้าเจ้าของข้างบ้านสักทีหนึ่งโทษฐานที่ปล่อยปละละเลยในการดูแลแมวจนคนอื่นเขาเดือดร้อน ในชั่วขณะที่มือขยับจะเอาครีมคีบขี้ป้ายหน้าเจ้าของแมวข้างบ้าน คำพูดหลายวันก่อนของมหาสนั่นก็ผุดขึ้นในใจผมได้ทันเวลา
หงุดหงิดให้รู้ว่าหงุดหงิด
มหาสนั่นบอกผม อะไรของเองวะหงุดหงิดให้รู้ว่าหงุดหงิดผมถามฉุนๆอย่างไม่เข้าใจ
ก็คืออย่างนี้นะพี่ ผมจะขยายความให้ฟัง คือเวลาที่คนเราหงุดหงิดเนี่ย การจะตัดสินใจทำอะไรมันจะผิดพลาดไปหมด เพราะอารมณ์โกรธจะเป็นผู้ชักนำตัวเรา แทนที่จะใช้ปัญญานำเหมือนตอนที่ไม่โกรธ ดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าตอนเนี้ยเรากำลังหงุดหงิด จะทำให้เราตั้งสติได้ ไม่เผลอทำอะไรผิดๆออกไป นอกจากนี้นะพี่ การรู้ตัวเองหงุดหงิดอยู่ จะเป็นการตัดเชื้อที่สร้างความหงุดหงิด ทำให้อารมณ์หงุดหงิดนั้นสลายตัวไปเอง
ยังงงๆอยู่ว่ะมันเป็นยังไงกันวะไอ้แค่รู้ก็หายหงุดหงิดได้เนี่ย ผมยังคงงงตึบอยู่เหมือนเดิม
ก็ยกตัวอย่างนะพี่ ตอนที่พี่เก็บขี้แมวอยู่อ่ะ พี่หงุดหงิดเพราะอะไร พี่คงรู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ หรือรู้สึกเหม็น หรือรู้สึกอยากตะบันหน้าคนข้างบ้าน ความรู้สึกแบบเนี้ยทำให้พี่หงุดหงิด เพราะเป็นความอึดอัดขัดข้องที่ไม่ได้อย่างใจพี่ แต่พอพี่มารู้อยู่กับความหงุดหงิด พี่จะไม่คิดว่าการเก็บขี้แมวเป็นหน้าที่ของพี่หรือเปล่า ขี้แมวเหม็นหรือไม่เหม็น ความรู้สึกอยากตะบันหน้าคนก็ไม่มี พวกเนี้ยเป็นเชื้อของความหงุดหงิด เมื่อขาดเชื้อความหงุดหงิดก็สลายตัวไป
คล้ายกับจะพอรู้เรื่องขึ้นมาบ้างว่ะแต่วิธีการที่เองบอกข้ามันเนี่ยไม่เห็นจะทำให้แมวบ้าข้างบ้านเลิกเข้ามาขี้ในบ้านข้าเลยนี่หว่า
ผมบอกวิธีให้พี่หายหงุดหงิดนะ เรื่องอื่นพี่คิดเอาเองมั่งสิ คนอะไรจะต้องให้บอกซะทุกเรื่อง
มหาสนั่นพูดไปยิ้มไปแบบกวนๆไอเวน บอกมาก็ไม่เห็นจะเข้าใจยังจะมากวนเท้าอีกเดี๋ยวปัด ผมก็อยากทำเป็นจะเตะมหาสนั่นซะอย่างนั้น รู้จักกันมานานแล้วครับตั้งแต่ยังไม่ได้ฉายามหาเลยด้วยซ้ำ มหาสนั่นขยับทำท่าหลบพอเป็นพิธี
พี่ลองทำดูก็แล้วกัน พอโกรธขึ้นมาก็ให้รู้ว่าเฉยๆอ่ะ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องคิด พอหายโกรธแล้วค่อยคิด ค่อยพูด ค่อยทำ ได้ผลยังไงมาเล่าให้ผมฟังบ้างกัน
อาการขยับมือของผมค้างไว้อย่างนั้นผมรู้สึกได้ถึงความโกรธอัดอยู่เต็มอกแต่ความที่นึกถึงคำพูดของมหาสนั่นขึ้นมาได้และหยุดการกระทำทุกอย่างไว้อย่างนั้น ผมรู้สึกได้ถึงมือที่สั่นน้อยๆด้วยความโกรธอย่างเต็มที่ ใจหนึ่งอยากจะเอาขี้แมวป้ายหน้าเขาอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ดี คล้ายใจถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายแต่ละฝ่ายพยายามดึงเราไปเข้าพวกให้ได้ เป็นอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งจึงรู้สึกได้ว่าความโกรธเริ่มคลายตัวลง เหลือบมองไปที่รั้วอีกครั้งก็พบว่าเจ้าของแมวข้างบ้านหายไปจากสายตาแล้ว ความโกรธในใจผมก็เริ่มหายไปจนเกือบหมดเช่นกันเหลือเพียงความหงุดหงิดเล็กๆฟุ้งรบกวนอยู่เบาๆเหมือนควันไฟเบาบางที่เหลือจากเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ เจ้าของแมวข้างบ้านคงเห็นท่าไม่ดีจึงหลบหน้ากลับเข้าบ้านไป ผมหันมามองขี้แมวที่ยังคงอยู่ในคีมคีบถ่าน ความหงุดหงิดทำท่าจะวูบวาบลุกติดไฟขึ้นมาอีก เลยตัดสินใจว่าอย่าเพิ่งมองเจ้าจำเลยที่หนึ่งก้อนนี้คงจะดีกว่าสายตาจึงสอดส่ายไปยังไม้กระถางที่ปลูกไว้จนไปพักอยู่ที่ช่อดอกเข็มสีแดงสดช่อหนึ่ง สวยดีเหมือนกันนะ ต้นเข็มของผมไม่ได้ออกดอกให้เห็นมานานเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว หันไปดูกุหลาบก็กำลังออกดอกตูมเล็กๆสักวันสองวันคงบานล้อแข่งกับเข็มแดงของผมเข็มแสดกับเข็มชมพูก็กำลังชูช่อดอกตูมเตรียมผลิดอกให้ผมได้ชมเช่นกัน หันกลับมาจ้องดูขี้แมวในคีมคีบถ่านอยู่พักใหญ่จึงเพิ่งรู้สึกได้ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆวันที่ผมเห็นขี้แมวโดยที่ไม่มีความหงุดหงิดอยู่ในใจ ใช่ดอกไม้หรือเปล่าที่ทำให้ผมหายโกรธลองนึกย้อนกลับไปก็พบว่าไม่ใช่ ความโกรธของผมเริ่มลดลงตอนที่ผมได้สติว่าใจฝ่ายหนึ่งอยากเอาขี้แมวป้ายหน้าเจ้าของบ้านข้างบ้าน หรือว่า นี่คือสิ่งที่มหาสนั่นบอกว่าให้รู้ความโกรธไว้เฉยๆ แล้วมันจะหายไปเอง ผมมองขี้แมวสลับกับดอกเข็มอยู่พักหนึ่ง พลันความคิดคล้ายสว่างวาบผุดขึ้นมาจากกลางใจ เจ้าขี้แมวนี่เองที่ได้กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้ไม้ดอกของผมชูช่อดอกสวยๆอวดผมอยู่อย่างเนี้ย ผมไม่เคยให้ปุ๋ยไม้กระถางของผมเลยได้แต่รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างบางทีรดน้ำให้เขาวันเว้น2 วันยังมีตั้งแต่เจ้าแมวขาวข้างบ้านมาทำธุระไว้ให้เก็บทุกเช้าผลก็คือต้นไม้ของผมได้รับการรดน้ำจากผมทุกวันไปด้วย ขี้แมวยังเป็นปุ๋ยให้ผมได้ชมดอกไม้สวยๆหลังจากที่ไม่ได้เห็นดอกของเขามาหลายเดือน ผมเก็บขี้แมวที่ยังเหลืออยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้านใส่โคนไม้จนหมดด้วยความแจ่มใสเป็นพิเศษ ความหงุดหงิดในการเก็บขี้แมวถูกแทนที่ด้วยความยินดีที่ได้ปุ๋ยฟรีและความหวังที่จะได้เห็นสวนไม้ดอกเล็กๆของผมเต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมไม่เคยหงุดหงิดในการเก็บขี้แมวอีกเลยกลับกลายเป็นว่าทุกเช้าผมออกไปหน้าบ้านด้วยความหวังว่าจะได้เจอขี้แมวสักกองหนึ่ง บางวันหาขี้แมวไม่เจอกลับทำให้ผมหงุดหงิดซะด้วยซ้ำไป วันไหนเจอกองใหญ่ยิ่งอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เวลาขี้เก็บขี้แมวแต่ละก้อนนอกจากไม่หงุดหงิดแล้ว กลับรู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำตอนนี้สวนไม้ดอกบ้านผมแข่งกันออกดอกสลอนสวยพราวไปหมด เป็นความมหัศจรรย์อย่างใหญ่หลวงจริงๆนะครับเพียงมุมมองที่พลิกไปนิดเดียว ผลของอารมณ์กลับกลายเป็นคนละขั้วได้ขนาดเนี้ย ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้มหาสนั่นฟังเขาอนุโมทนาสาธุสิยกใหญ่แถมยังชี้ให้ผมเห็นด้วยว่าผมเฉียดเข้าใกล้คุกไปแค่ไหนตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจจนเขาอธิบายผมว่า วันนั้นถ้าผมเอาขี้แมวป้ายหน้าคนข้างบ้านเข้าจริงๆ เขาอาจแจ้งตำรวจมาจับผม ผมอาจต้องเข้าไปนอนกินข้าวแดงอยู่ในคุกก็ได้ คงไม่ได้อยู่บ้านและชื่นชมดอกไม้สวยเหมือนอย่างทุกวันนี้ และถึงแม้ว่าเจ้าของแมวจะไม่เอาเรื่องผมจนเข้าคุกแต่การที่เปิดการวิวาทกันกับคนข้างบ้านก็เหมือนการสร้างนรกไว้ที่บ้านของคู่กรณีทั้งคู่ย่อมไม่มีวันอยู่อย่างสงบสุขได้ ผมไม่เห็นด้วยในข้อหลังสุดนี้เท่าไหร่ ผมแย้งมหาสนั่นไปว่า ก็แมวของเขาเป็นฝ่ายมาทำบ้านผมเลอะเทอะ เขาควรเป็นฝ่ายเดือดร้อนด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ผมเดือดร้อนอยู่คนเดียว
ผลย่อมไหลมาแต่เหตุนะพี่
มหาสนั่นบอก
พี่ต้องเคยไปทำให้บ้านใครเขาเลอะเทอะไว้กรรมถึงส่งมาพี่ต้องโดนใครมาทำให้บ้านพี่เลอะเทอะบ้าง
เฮ้ย ข้าไม่เคยไปทำบ้านเขารกสักนิดเลยนะต่างคนต่างอยู่คุยกันสักคำยังไม่เคย ผมแย้ง
ไม่ใช่แบบนั้นพี่แบบนั้นเขาเรียกว่าเวรกรรมน่ะไม่จำเป็นต้องตาต่อตาฟันต่อฟันแบบนั้นหรอกแบบว่าพี่อาจเคยเผลอขว้างหินไปโดนหัวใครมาสักหลายชาติก่อนพอมาชาติเนี้ยเลยมีกิ่งไม้ร่วงใส่หัวพี่อะไรประมาณเนี้ย
มหาสนั่นยกตัวอย่าง แล้วแบบเนี้ยถือว่าพี่หมดกรรมหรือยังอ่ะ ผมถามมหาสนั่นด้วยความอยากรู้
ตอบไม่ได้หรอกพี่แต่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งว่าผลของกรรมที่ทำให้บ้านพี่เลอะเทอะไม่มีผลกับพี่แล้ว ขี้แมวไม่ทำให้พี่หงุดหงิดได้อีกตรงกันข้ามกลับทำให้พี่สบายใจอย่างเนี้ยอาจเป็นได้ว่าผลกรรมที่ไม่ดีออกผลกับพี่ไม่ได้พี่ลองคิดดูสิ จะมีใครมีความสุขกับการเก็บขี้แมวเหมือนอย่างพี่อะไปเล่าให้ใครฟังใครเขาจะเชื่อ
ผมเห็นด้วยกับมหาสนั่นในเรื่องนี้ ไม่เจอกับตัวเองก็ไม่เชื่อว่าใครจะบ้ามีความสุขกับการเก็บขี้แมว แต่ข้าก็ยังต้องเก็บขี้แมวอยู่ดีอะ ทำยังไงแมวข้างบ้านถึงจะเลิกข้ามรั้วมาขี้บ้านข้าวะ ผมถามมหาสนั่น
ไม่ใช่กิจของผม
มหาสนั่นพูดจบปุ๊บก็ขยับหนีผมปั๊บคงจะกลัวผมเหวี่ยงแข้งใส่ ผมไม่ทันจะได้คิดทำอะไรเขาหรอกครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้เจ้าแมวขาวข้างบ้านเลิกใช้สนามหญ้าบ้านผมเป็นสุขาสักที ที่จริงผมคิดมาตั้งนานแล้วนะครับไอ้การหาวิธีที่จะปราบขี้แมวเนี่ยจะบอกเจ้าของแมวให้เขารู้เขาจะได้กันแมวเขาไว้ ก็ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรเพราะจริงๆเขาก็รู้อยู่ว่าแมวของเขาเข้ามาปลดทุกข์ในบ้านผม ถ้าเขาจะจัดการให้ผมเขาก็คงทำไปนานแล้วจะกันแมวไม่ให้เข้าบ้านก็ไม่รู้จะกันยังไงแมวนะครับท่านผู้อ่าน ปีนโน่นโดดนี่ข้ามนู่นได้ทั่วไปหมด เคยคิดจะหาหมามาไล่แมวก็กลัวว่าต้องมาเก็บขี้หมาแทนซะอย่างนั้น คิดวนไปมาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ถึงผมจะไม่หงุดหงิดกับขี้แมวแล้วแต่การไม่มีแมวมาขี้เลอะบ้านก็ถือว่าเป็นลาภที่ประเสริฐกว่าจริงไหมครับ เมื่อยังคิดหาวิธีจัดการแมวขาวข้างบ้านยังไม่ได้ก็ได้แต่ปล่อยให้มันเป็นไป ไอ้ผมนี่ไม่ค่อยจะเดือดร้อนเท่าไหร่ละแต่ที่ยังเดือดร้อนอยู่ก็คือแฟนผมนั่นแหละ ความจมูกไวของเธอคงทำให้เธอรับรู้กลิ่นของเสียของท่านแมวได้ดีเป็นพิเศษ บางทีผมไม่ได้กลิ่นเอาเสียเลยคุณเธอก็บ่นว่าเหม็นจนแทบทนไม่ได้ นี่ยังดีนะครับ ที่ลมมักจะพัดจากหลังบ้านออกไปหน้าบ้าน ถ้าวันไหนลมหวนกลับทิศแล้วก็ ผมต้องหนีไปอยู่ที่อื่นสักพักใหญ่ๆจึงจะกลับบ้านได้ ไม่ใช่ผมเหม็นขี้แมวที่ลมหอบเข้าบ้านมานะครับแต่ผมขี้เกียจฟังแฟนผมบ่นเป็นหมีกินผึ้งต่างหาก คุณเธอน่ะบ่นถึงกลิ่นขี้แมวจนกว่าลมจะเปลี่ยนทิศนั่นทีเดียวมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังแรงของลม ผมไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้แต่หลบออกนอกบ้านไปเป็นพักๆสำหรับคนข้างบ้านดูเขาพยายามจะเข้ามาคุยกับผมอยู่เหมือนกันแต่พอเจอหน้ากันจังๆเขาก็หลบหน้าผมทุกทีผมว่าเขายังกลัวผมจะเอาขี้ป้ายหน้าเขาอยู่นั่นแหละ เรื่องอะไรผมจะเอาขี้ไปป้ายหน้าเขาล่ะครับ เสียดายแย่เลยสู้เก็บไว้เป็นปุ๋ยก็ไม่ได้ อย่างไรก็ดีจนแล้วจนรอดผมกับเขาก็ยังไม่เคยได้คุยกันดังนั้นเรื่องจะญาติดีต่อกันคงต้องพักเอาไว้ก่อน หลายวันผ่านไปจนถึงวันหยุดอีกครั้งหนึ่งผมสลึมสลือตื่นขึ้นจากการที่ได้ยินเสียงคนคุ้นเคยกันอยู่หน้าบ้าน ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วพอเดินออกมาดูจึงเห็นว่าเป็นแฟนผมกับมหาสนั่นกำลังสนทนากันอยู่
ผมกลับเลยนะพี่ สวัสดีครับ
มหาสนั่นยกมือไหว้ผมและขึ้นมอเตอร์ไซค์ทำท่าจะรีบกลับซะอย่างนั้น เฮ้ยมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาทำเป็นรีบกลับยังไม่ทันมีเรื่องกันเลยผมหยอกเขาเล่นอยู่รอมีเรื่องก่อนสิผมแย่ต่อ
มาเอาของจากบ้านพี่สาวไปให้แม่นะพี่พอดีเจอเจ๊อยู่หน้าบ้านเลยแวะคุยด้วย ป่านนี้แม่รอเงียกแล้วผมกลับเลยดีกว่า
พูดจบก็หันหัวมอเตอร์ไซค์กลับสตาร์ทเครื่องและออกรถไปจากบ้านผม พี่สาวของมหาสนั่นเช่าบ้านอยู่ถัดจากบ้านผมไปไม่กี่หลัง ห้องเช่าของมหาสนั่นและแม่ของเขาก็อยู่ห่างจากแถวนี้ไม่มากนัก ทั้งเขาและแม่ของเขาจึงมักแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนแถวนี้อยู่เสมอ ทำให้ครอบครัวของเราทั้งสองค่อนข้างสนิทกันเป็นพิเศษ มหาสนั่นยังชอบเรียกแฟนผมว่าเจ๊จนติดปาก ทั้งที่ความจริงอายุเขามากกว่าแฟนผมตั้งหลายปี แล้วมหาเขามีธุระอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าผมหันไปถามแฟนผม ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกพี่คุยกันเรื่องขี้แมวนี่แหละ พี่นี่ก็ไม่ไหวเลยคุยกับพี่มหาแป๊บเดียวก็เรียบร้อยละ พูดจบแฟนผมก็เดินกลับเข้าบ้านก่อนเข้าประตูยังไม่วายหันมาสำทับไว้กับผมอีกเก็บขี้แมวซะด้วยล่ะ พูดจบจึงเดินเข้าประตูบ้านไป ผมเก็บขี้แมวและรดน้ำต้นไม้ตามปกติ มหาสนั่นคงมีอุบายดีๆอะไรสักอย่างมาบอกแฟนผมให้คลายหงุดหงิดจากกลิ่นขี้แมวเป็นแน่ ดีเหมือนกันผมจะได้ไม่ต้องฟังคุณเธอบ่นเวลาลมหอบกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เข้าบ้าน ผมอยากรู้จังว่ามหาสนั่นบอกอะไรแฟนผม ผมถามเจ้าหล่อนเธอได้แต่ไล่ให้ไปถามมหาสนั่นเอาเอง3 วันผ่านไป ผมถึงเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ไม่มีขี้แมวให้ผมเก็บมา3 วันแล้วนับจากเช้าวันที่มหาสนั่นแวะมาหาที่บ้านสนามหญ้าหน้าบ้านผมไร้วี่แววของขี้แมวให้เห็น พยายามหาดูว่าท่านแมวย้ายที่ปลดทุกข์ไปมุมไหนของบ้านหรือเปล่าก็ไม่มี นี่เธอ 2-3 วันเนี้ยเธอเห็นขี้แมวบ้างไหม ผมถามแฟนผม ไม่เห็นมีนี่พี่ไม่มีขี้แมวก็ดีแล้วนี่นาพี่ถามทำไม ผมไม่ได้ตอบอะไรออกไปหากบอกเธอว่าผมคิดถึงขี้แมวเดี๋ยวจะกลายเป็นชนวนข้อพิพาทของครอบครัวไปซะอีก คงเป็นเพราะคำพูดของมหาสนั่นแน่ๆจึงมีผลทำให้ขี้แมวหายไปจากบ้านผมได้ หรือมหาสนั่นจะยุให้แฟนผมจับแมวไปเชือดทิ้งเสียแล้วก็ไม่รู้ ผมเองก็ไม่ได้เห็นเจ้าแมวขาวข้างบ้านมาหลายวันแล้วเหมือนกัน หรือจะเป็นเจ้ามหาสนั่นนั่นแหละที่เป็นฆาตกร หลายวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเลยคงหลบหน้าผมอยู่เป็นแน่ผมมั่นใจในข้อหลังนี้มากกว่าเพราะแฟนผมคงใจไม่ถึงพอที่จะฆาตกรรมแมวได้หรอกแต่มหาสนั่นเองก็ธรรมะธโมสูงอยู่ไม่ใช่น้อยจะฆ่าแมวทั้งตัวได้เชียวเหรอเขาว่าฆ่าแมวเหมือนฆ่าเณรเชียวนะ จนวันนี้ความอดทนของผมก็เป็นอันถึงที่สุด ผมดักรอมหาสนั่นอยู่หน้าห้องเจ้านายของเขากะว่าสายๆเขาต้องมาเอางานให้ลูกพี่เขาเซ็นแน่ๆวันนี้ยังไงต้องถามให้รู้เรื่อง คนอะไรจะใจดำถึงขั้นฆ่าแมวได้ลงคอ รออยู่สักพักก็เห็นเขาเดินขึ้นบันไดมา ผมตรงรี่เข้าไปหาเขาทันทีมาหา หยุดคุยกันแป๊บหนึ่งก่อนผมทักและฉุดเขาออกจากโถงบันไดที่มักจะมีคนพลุกพล่าน
มีอะไรด่วนไหมพี่ขอเอางานไปให้นายเซ็นก่อนเดี๋ยวค่อยมาออกมาคุยกัน
มหาดูรีบร้อนกว่าปกติ ไม่ได้เองต้องตอบข้าก่อนว่าเองฆ่าแมวทำไม ผมยิงคำถามที่อัดอั้นมานานกะว่าไม่ให้ได้ตั้งตัวกันละทีเนี้ย
แมวอะไรที่ไหนกันพี่ยุงสักตัวยังไม่ตกมาหลายปีแล้ว
มหาสนั่นปฏิเสธเสียงหลง ถ้าเองไม่ได้ทำและใครทำอย่างนั้นก็ไม่พ้นเองอยู่ดีนั่นแหละเองใช่ไหมที่กล่อมแฟนข้าให้เอาแมวไปเชือดผมไล่เบี้ยต่อ ยังไงวันนี้ผมต้องไล่มหาสนั่นให้จนกลางกระดานให้ได้
โอ้ยพี่ผมจะไปกล่อมเจ๊ให้ทำบาปทำกรรมแบบนั้นทำไม พี่ใจเย็นๆก่อนดิทำไมพี่ถึงคิดว่าผมหรือเจ๊เป็นคนฆ่าแมวล่ะพี่
ก็แมวขาวข้างบ้านข้าไงมันหายไปตั้งแต่วันที่เองไปบ้านข้านั่นแหละ ถ้าไม่ใช่เองที่ยุแฟนข้าก็คงเป็นฝีมือเองเองใช่ไหมล่ะ ยอมรับมาดีๆเถอะนะ
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร คืออย่างนี้นะพี่วันนั้นน่ะแวะไปคุยกับเจ๊ผมเห็นเจ๊แกบ่นเรื่องขี้แมวผมก็เลยช่วยจัดการให้
มหาสนั่นเริ่มคลายออกมา นั่นไงนั่นไงบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเองจัดการยังไงผมเร่ง
ผมก็เข้าไปคุยกับคนข้างบ้านพี่นะสิผมเข้าไปบอกเขาว่า แมวบ้านเขาอ่ะเข้ามาทำธุระบ้านพี่ทุกวันเลย ยังพามาดูหลักฐานที่บ้านพี่ด้วย
เข้าไปคุยกับคนข้างบ้าน ผมพูดงึมงำอยู่ในลำคอ
เขาขอโทษกับพ่อใหญ่เลยนะพี่
มหาสนั่นพูดต่อ
เขาไม่เคยรู้เลยว่าแมวของเขามาสร้างความเดือดร้อนในบ้านพี่เขารับปากจะดูแลแมวของเขาอย่างดีไม่ให้ก่อเรื่องอีก เขายังบอกอีกนะพี่ว่าสงสัยเพราะเรื่องขี้แมวนี่แหละมั้งจะเข้าไปคุยกับพี่ทีไรพี่ทำหน้าเหมือนอยากเอาขี้ป้ายหน้าเขาซะทุกทีปะ
ผมไม่มีคำพูดจะกล่าวได้แต่มองหน้ามหาสนั่นนิ่งอยู่อย่างนั้น
พี่นี่ก็แปลกคนนะ ทนเหม็นขี้แมวอยู่ได้ตั้งเป็นเดือน
มหาสนั่นบ่นก่อนเดินจากผมไป
จากใจเธอที่แท้จริง โลกในความฝันนั้นเป็นแค่ภาพจำลองของใจ ดีหรือร้ายซ่อนเอาไว้คงทำไม่ได้รู้สึกอย่างไรปรากฏความจริงขึ้นมาไม่ใช่แค่เพียงภาพลวงตายังมีทุกข์ สุขใจสุขกายเหมือนกัน แม้ในความฝัน